200 ชุดครับที่หลวงตาสินทรัพย์ได้
อื้อฮือ
บริจาคให้กับทหารหาญตามแนวชายแดนนะครับ
นี่เห็นแล้วกลืนน้ำลายตามเลยอะ
ครับหลวงตาสินทรัพย์เนี่ยท่านเป็นประธานที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จังหวัดอุบลราชธานีครับให้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ทหารได้ผ่อนคลายและให้รู้ว่าแนวหลังยังห่วงใยส่งกำลังใจให้รั้วของชาติปกป้องอธิปไตยของชาติด้วยความเสียสละครับซึ่งหลายนายอยู่ประจำการที่ชายแดนตั้งแต่ก่อนการปะทะจนหยุดยิงก็ยังคงประจำการอยู่ที่ฐานหน้าแนวชายแดนยังไม่ได้หยุดพักกลับไปเยี่ยมครอบครัวเลยนะครับทหารหลายในบอกว่าตอนนี้กำลังใจดีพร้อมปฏิบัติหน้าที่ตลอดแล้วก็อยากจะฝากบอกครอบครัวว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับแล้วก็อยากให้กำลังใจทหารที่อยู่แนวหน้าด้วยกันขอให้ปลอดภัยและพยายามหากิจกรรมจะได้ไม่เครียดครับ
ค่ะ
พยายามพูดคุยกันเยอะๆให้กำลังใจซึ่งกันและกันและขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เลี้ยงหมูกระทะอยากให้มีเลี้ยงแบบนี้ทุกอาทิตย์อันนี้ทหารเขาสื่อสารมานะฮะ
จะกินหมูกระทะทุกอาทิตย์เลยเหรอ
เอาทานได้ครับ
อ๋อ หรือว่าอย่างอื่นสลับๆกันไป
สลับกันไปได้นะครับรองแม่ทัพนัทเนี่ยบอกนะครับว่าตอนนี้แม้สถานการณ์จะดูผ่อนคลายหลังพูดคุยเจรจากับกัมพูชาแต่ยังไม่เคยเชื่อใจครับเพราะว่าตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาจนถึงการปะทะครั้งล่าสุดก็ไม่เคยทำตามข้อตกลงเลยนะครับสำหรับฝ่ายกัมพูชา